พระคุณเจ้ากำลังจะช่วยโยมนะคะ อันนี้ทางพิเศษนะคะ ทางรัฐตัดทุกพระพุทธธาตุสองดวงนะคะ สาขาวัดป่าดาราภิรมย์นะคะ ก็จะใช้วิธีการ ขน ของที่หนักๆมาทางลัดนะคะ ตัดทุกข์จริงๆนะคะ ไม่งั้นหนักนะคะ ก็ทางนี้นะคะ ทางด่วนเอ็กซ์เพรสนะคะ ยิ่งกว่าแฟลชเอ็กซ์เพรสยิ่งกว่าไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ ตรงทางนี้นะคะ ภายใน สิบนาทีก็ถึง อ๋อ ตังมาก่อนนะคะ ตังกับ ตังหรือว่าแท่นประดิษฐาน พระพุทธน้ำดื่มนะคะ ทางคณะเจ้าภาพนะคะ คุณแนนนะ เครื่องใช้ไม้สอยถวายพระไอ้ครบเลยนะคะ อือหือ สุดยอดนะคะ สาธุค่ะ ตอนนี้นะคะ สิ่งสำคัญนะคะ ที่กำลังจะขึ้นมานะคะ ปูชนียวัตถุนะคะ ก็คือพระพุทธรูปนะคะ ปางสมาธิมั้งเนาะ ปางสมาธิ หน้าตักสามสิบนิ้ว เสด็จขึ้นมาตามสายสลิงที่วัดนะคะ วัดเราเป็นดอยนะ อ่าชยันโตบ่ค่ะ อันโต ยาโน ตา เนี่ยเนี่ย สาธุ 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 ได้มาเป็นพระประธานเลยนะ ตัวสาธุนะ โอ้ เหมือนป้ารอคอยเนาะอ่า อืมป้อสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ เป็นกีฬาปัญญาดี นายภัสกรปัญญาอันเป็นครอบครัวเนี่ยก็จะมาอุทิศส่วนกุศล อุทิศทำบำเพ็ญบุญนะคะ ให้ ป้าสมยศปัญญาดีตั้ง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ วะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิโดย ปารมีสัพพะปะโตเสนาสาจวัจเจนะ มาโหนตุสัพพุปัตตวา
อิมังมะยัง
อิมังวะยัง
ภันเตพุทธรูปัง สังฆสะ โอโนชยามะ อายะติง สาสนัสสะ อติโรจะ สุขายะ นิพพานายะจะ ประเคนพระบังสุกุลด้วย ถวายให้คุณพ่อ สาธุฮับปัจจัย สาธุ สาธุ เออ อะ สอบสอบกันก็ได้ลูก อ่ะต้องพูด เออ นะนะนะสาธุ กราบ กราบ
คุณความดีของ บุพการี ที่ ได้เลี้ยงดูเขามา ตั้ง ลึกอยู่ ถึงคุณแห่งพระพุทธอันชื่อว่าพระสัทธรรม คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังตั้งมั่นอยู่นี้เอ่อตั้งมั่นอยู่ในโลกนี้ได้ ความศรัทธาเชื่อมั่นของเราก็มีอย่างนั้นเมื่อเราระลึกนึกถึงบุญศีลบุญทาน ที่เกิดขึ้นในท่ามกลาง บริษัทสี่อันมี ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย เราก็ได้ขวนขวายศรัทธาเจ้าภาพอันมีคน คุณเจนจีลา นายพัฒกร ปัญญาดีนางแสงเดือนปัญญาดี เพื่ออุทิศให้กับคุณพ่อสมยศปัญญาดีผู้ที่เรา ด้วยเหตุผลใดก็ตามก็ขอให้คุณพ่อสมยศปัญญาแบบนี้ ยะถาวาลิวะหาปุลาปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ทิปะเมวะสมิชตุสัพเพ วิชัยโย
อ่ะไปใกล้ๆไปใกล้ๆ
สังฆังมาจาปะทังขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทัง
ตอนที่ มาเมตตา ถ้าว่าเป็นบุญนะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเป็นโควิดนะมารับพระนะ บุญเป็นบุญของ ของคุณโยมทั้งหลายนะบุญคุณแม่บุญที่มีคุณลุงป้าตลอดถึง ญาติธรรมของท่าน แต่วันนี้บุญพร้อมแล้วนะพระที่มาก็มาได้
สามลมเจ นะโม เจ แผ่ เมตตา
ครอบครัวปัญญาดีนะคะ ถวายให้คุณพ่อ เออ สาธุ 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 อนุโมทนาบุญ อ่า เดี๋ยวให้